เดี๋ยวผมจะดีดตัวอย่างนะครับ อี พี ที่สองของร้อยเอ็ดลูกน้อยนะครับ ก็คือบรรทัดที่สิบนะครับ แต่เดี๋ยวขอเกริ่นตั้งแต่บรรทัดที่ห้ามาเลยนะครับ ทีโด อ่าประมาณนี้นะครับ มาลายเปิดร้อยเอ็ดผสมลูกน้อยนะครับ อ่า อี พี สองนะครับ ก็คือบรรทัดที่สิบถึงสิบแปดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไหลตั้งแต่บรรทัดที่ห้ามาให้ดูก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาต่อด้วยบรรทัดที่สิบเพื่อเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดอ่านะครับ เสียงพิณเพี้ยน เอาใหม่นะครับบรรทัดที่สิบนะครับเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดเหมือนเดิมนะฮะแบบที่เคยสอนไปเลโดลาลาสายกลางครับเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดสองรอบก็สิบเอ็ดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดสิบสองครับ ซอนมีเลมีซอนลาทีลาซอนลาทีลาเล ลาทีลาลาทีซอนเรมีโดเลเรโด ฮะ ต่อไปสิบสี่ครับเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดมันก็ซ้ำๆฮะเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโด สิบหกครับเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลลา ครับ สิบเจ็ดครับโดลาซอนซอนเลโดนโด โดลาโซ สิบแปดครับมีเลมีโดมีทีมีลาซอลลาโดมี ซอลลา นะครับ ต่อไปครับเอาอีกทีนะครับสิบครับ เลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโด นะครับสิบกับสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับสิบสอง ซอนมีเลมีซอนลา ทีลาลาซอนลาทีลา ทีลาซอนลาทีลาเล ลาทีซอนลามีซอนเลมีโดเลโดเลโด นะครับ สิบสี่ครับเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดมีก็กดเลควบด้วยมี นะครับจะได้สำเนียง เลโดลาเลโดมีเลโดลาเลลาฮะ เลโดลาเลโดมีเลโดลาเลลาอันนี้ก็คือจะเริ่มขึ้นคอบนละก็โดลาซอ นะครับโดลา โดลาซอนลาซอนมีเลโดโดโดลาซอนลาซอนมีเลโดโดมีเลมีโดมีทีมีลาซอนลาโดมีซอนลา ประมาณนี้นะครับ